โอ้งามแท้ โอ้ลูกใหญ่ใหญ่ภูเขากันเลย ป้า ขับซะซิงเลยนะคนทางไหนนะ คุมก็แบบเป้าหลายแหง เลยก็เร่งร้อยเร่งร้อยปืดปืดไปเลย อืม เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสถานที่ที่เราจะไปนั้นแม่นสถานที่แห่งใดนั่นเองทุกคน ไป คือเส้นทางที่เรามาก็เห็นภูเขาแบบงามแล้วก็เรียงรายสลับซับซ้อนกันไปเลยเนาะ โอ้ คักแท้
เข้าบุรกูล
อ๋อ ป่านงานบุญเนาะ
โอ้มาเอาบุญ
แต่บ่แม่น
มาเอาบุญที่บุรกูล
อ๋อ <laughs> ป่านมาลินบุญวะ
โอ้ยมาเอาบุญมาเอาบุญ
มาเอาบุญนี่เนาะอยู่บุรกูล
นี่แนวกินเนี่ยมืด
สถานที่ที่เรามาก็คือบุรกูล
ดูถ่ายเลยเอาถ่ายถ่ายข้างใน
ผมว่าเป็นบุรกูลหนึ่งหรือบุรกูลสอง
ถ่ายหาถ่ายผู้สาวข้างใน
เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะโอ้ผู้สาวก็งามแท้
สบายดี
นักท่องเที่ยวคือหลายแฮงเนาะ คุณนะเบิ่งแต่รถทุกคนรถรับส่งนักท่องเที่ยวแล้วก็แล้วก็รถส่วนตัวพอเนาะมาหลาย ตอนนี้ก็สามสี่โมงแล้วเนาะเขาก็เริ่มมาเล่นมาอย่างแล้วทุกคน โอ้ตัวดวงมันอะ เป็นๆเลย
ดวงนี่
โคสีโคสีหวานเนาะอ๋ออันนี้ดวงปิ้ง
ไม้อะไรนี่
ไม้ซาวพัน
ไม่เศร้าพันอันที่ก็จะกินสดๆอะไร
เออ
ที่มันกระเจ้ากัดกินสด
อืม บ่กินบ่กิน
<laughs> คือว่ากินลองนะ
บ่กิน
โซมาโนเอาเอาโตแบบตัวหนึ่งอะนะตัวหนึ่งดินเดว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 เลยนะ
มา อันนี้หยังนี่
อันหอยเจ้า
อ๋อหอย
หอย เศร้าพันบ่
ดก
เอาสิ
สามสิบพัน
บ่อันนี้
อันนี้นะ
อัน
ไม่แน่
อันนี้อันนี้อ๋อ
นี้สาวพัน
อันนี้เศร้าพัน
โดย
ไม่สาวพันมีสี่ตัวนี้
โอ้เศร้าพัน
สามไม้ห้าสิบก็ได้เจ้า
สามไพ่
ลองเบิ่งแม่เจ้า
เอาเอาเอา
เศร้าพัน เศร้าพัน สามสิบบาท
สามสิบบาท
อืมมันเป็นหม้องท่องเที่ยวเนาะ
อืม
เอา จิ้มให้เบิ่งก็ได้เอาเดี๋ยวถ้าอุ่นก่อนจ้ะ
โอเค อ่ะเห็นมันตัวใหญ่เนาะตุยตุย
บ่มีแจ่วบ่มีหยังบ่
อันเพิ่นเอือบแล้วเจ้า
เขาบ่กินกับแจ่วบ่
อ๋อเอือบ
บ่บ่ได้กินมีแต่อันนี้
อ๋อ โอ้บ่ดอก
บ่มีแจวเจ้า
มันมีเจล
บ่ต้องใส่ดอกซะ
แต่ว่าใส่เกลือเลยเนาะเออใส่เกลือโหยแล้ว
โดยใส่เกลือแล้ว
อุ่นๆนะจังหน่อย
โดย
เออเขาก็บ่ค่อยกินนะเนี่ย
เอามา
โดย
อืมมันเป็นรสชาติมันจะกินมะพร้าวออก
โคสีมันเนาะ กินมะพร้าว
เออมันเป็นดวงเออว่าดวงดวง
ด้วงมะพร้าวแล้ว
ดวงมะพร้าวดวงสาคู
แล้ว ด้วงมะพร้าวแล้วเพิ่นก็กินมันกินมันกิน
อืม
มักนาดบ่กินมักโมบ่
อืม
อ๋อ
มันจะกินอย่างนี้กินเดี๋ยว
ตัวอ้วนๆเนาะ
เดี๋ยวเจ้าให้เจ้าซิมนิดหนึ่ง มันกินได้มันกินได้มันให้โปรตีนสูงอยู่นี่น่ะ
บ่
แม่น
มึงนี่ป้าเดี๋ยวมันกิน
มันให้ให้โปรตีนสูง
มึงน่ากินนะแตงโม
เออ
ป้ามัน คุณน่ะ มัน ลอยไปเลย
อันนี้เครียด
เอละบ่ เอละก่อน
อันนี้เขียดย่าง
เอ
ไข่ไข่ทะลุเลยเขียดย่าง ไปเดี๋ยวเราชิมก่อนเนาะอันนี้ไม้ซาวกัน อืมอันนี้หอยหอยหอยเชอรี่หอยแดง
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
เชอรี่สามสิบ
อืม ไป
โอ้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 เมาเบิดได้นี่ดิ
โอ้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 
<laughs> เมาเบิดได้นี่
ขันตำนี่เมาหมดเลย
อันนี้คือ ด้วงสาคูนะครับด้วงสาคูก็คือดวงมะพร้าวนั่นเองรสชาติจะเป็นจังใดนั้นเฮาก็ลองเบิ่งกันแล้วกันฮะ ฮึบ
ฮุบ โอ้
มันจะมีปะปะมันจะมีหนาม
อ่า
เอาเวลากินเอาเข้าปะละ
อ่า
อืม
เป็นยังไงรสชาติ ถ้าไม่เคยกินตั้งแต่เกิดมา
มัน
เพราะว่าเป็นคนมักกินแต่ว่า
มันมันกรอบกรอบ
ให้ลองกะลอง
มันกรอบกรอบมันแคลมันเนี่ย
ฮับอ้า อุ้ย มีน้ำอยู่
อืมไม่หยำ อืม ฮะของเจ้า
โอ้ โอ้
ของเจ้าตัวนี้ อ่ะ เจ้า
อืม เฮ้ยตูดน่ะ
อืม มันตายแล้ว มันตื้นอย่างนี้
มันเนาะ เอานะไม่เคยกินน่ะ
อืม อ่ะอ่ะ อ่ะ เทส ชิมชิม
มกล้าไอหลีขอร้องละ
หนึ่งสอง หนึ่งสองอาปากรับตา
ว้าว
บิดบิดบิดเอาปะมันอ้อเออ
พวกอย่างนี้ยะอยู่ในวันนี้ความจริงวันนี้
เออเออยานยานกับอด เอาเลยเอาเลยกินน้ำน้ำมันหวานน้ำมันหวาน เอาอมเข้าไปกัดเลย กลืนกลืน อ่าแซ่บแท้ เฮ้ย บ่แซ่บบ่
มาได้อ่ะ
บ่ได้บ่ โอ้ยเอาเอาบ่ผ่านซะ
มาผ่าน
บ่ผ่านบ่ผ่าน
อู้
อืม
แป๊บเดียวบ่บ่โดนมันมาต้มแล้ว บ่โดนต้มแล้ว เอาวะ
โอ้พักจ้ะไปก่อนเด้อ
เอาไปก่อน ไปกันเด้อครับ
เป็นการทดลองที่
เข้าใจเอ๊ะเอ๊ะ
ขอบใจเอเอเด้อ
ขอบเจอเอเอเด้อ
ขอบเจอเอเด้อ วาย ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางในกันทุกคน เห็นนักท่องเที่ยวเข้าออกเข้าออกเลยเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันเป็นการมาครั้งแรกบลูลากูน เอาทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปทางในเนาะเราก็ต้องต้องซื้อปีกันเนาะ
กวดกวด
กวดปี กวดปีอันนี้เป็นบอลกวดปีให้ไอ้คนกวดปีก่อน
ไอ้เป็นกวดปี
นี่
ไอ้เป็นรองประธาน
โอ้
รองประธาน
ต้องจีบวันนี้อีก
บุรกูลรองประธานเมื่อนี้มีป้าป้าเนาะ มี ป้าป้าบุรกูลคนร้าย
ก็คือคนหลาย ในการเว้าลิ้นเนาะหยอกว่าเออวันนี้คนหลายเนาะเป็นป้าป้าเฮ็ดบุญ เออวันเสาร์ก็เลยหลาย
เสาร์วันเสาร์ป้าป้ามาคือเสาร์อาทิตย์
อ๋อมาถูกเสาร์
ป้าป้ามาคือ
นักท่องเที่ยวหลายก็เลยว่าว่าป้าป้าเนาะ นี่อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในกัน อันนี้บลูลากูนแมันบ่
เออบุรกูล
อ๋อก็คือไปเห็นก็จะเขียนป้ายเขาก็เลยบอกเห็นว่าเป็นถ้ำปูคำ ผู้อยู่ทางคุณเห็นผู้บ่าวลินน้ำมั้งผู้บ่าวลินน้ำทางคุณบ่
นี่แหละ ลิ้น ลิ้นจนห้าโมงบ่ได้ถึงมือเนาะ
โอเคโอเค
เบิ่งผู้บ่าวอาบน้ำเบิ่งผู้สาวอาบน้ำอยู่
เราพร้อมอยู่ดนเพราะว่าเราอยากเห็นแต่จะอาบน้ำอยู่ทางนั้นอ่ะ
เบ้าเกาหลีตัวนะ
<laughs> อืม้
โอ ยเบ้าเกาหลี
ป้าป้า
เอาไปไปเบิ่ง
ไปจอบเบิ่งนู้ป้อนักท่องเที่ยวคือแบบ
ไปไปไป
จนมืดอ่ะตูบแต่ละตูบนี่ก็คือเต็มเลย นักท่องเที่ยวหลาย มีทุกชาวต่างชาติมีทุกสัญชาติเลยนะ ไม่ดี อ๋อน้ำบลูลากูน แต่ว่าฝนตกเนาะช่วงนี้ก็ ฝนตกช่วงนี้ก็เลยอ่ะน้ำมันก็เป็นสีประมาณนี้ทุกคน คันยามร้อนๆนี่คงสีคักเนาะสีน้ำคงจะเป็นแบบสีฟ้าคราม
น้ำมันบ่ใส
ฝนตกเด้ ว้าย คุณนะอยู่ทางปูดิ ว้าว อืมมีแต่ผู้บ่าวเกาหลีอ่ะมีแต่คนหล่อ
น้ำมันน้ำมันหลาย
ๆน้ำลายเนาะ
ก็เลยเอสให้บมวน
อืม
ถ้ามาช่วง หน้าแล้งเนี่ยหน้าแล้งอ่ะ
งามเลยเนาะ
โอ้โหใสเลย
ใส
เป็นมรกตเลย
อืม
อันนี้ บ่มี โทรศัพท์เลยเขามาต่ำตกน้ำเลย พูดไปน้ำญี่ปุ่น พูดพูดพูด
<laughs> ตลกค่ะ <laughs> เขาแล้วมาลิ่นน้ำเตยแล้วนางหาว <laughs> นี่เบิ่งผู้บ่าวดีกว่า โอ้ผู้บ่าว ทำไมคุณขาวจั๊วะจังเลยอ่ะ โอ้โอ้จะไปสวยแล้ว
เก็บบรรยากาศไป
เราก็ออกมาจากอ่าบลูลากูนเลยทุกคน วันนี้เรากลับมาเบิ่งบรรยากาศ
งามเนาะ โอ้โห
ขับออกมาอีกเนาะไปทางอ่าบ่อนชมวิวผาน้ำใสทุกคนเนาะแล้วก็ ผาหอคำป้าวิวนี่งามแท้
ผาหอคำ
เออทุ่งนาค่ะยังไม่ได้ดำนาซะวันนี้ผู้สาว
นี่ไปใส่นอ ยอโช
สบายดี <laughs>
สาว
น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสจริงๆอันนี้ให้ไปอย่างหน่อย
มงสาวมง ถ่ายรูป
เออมาถ่ายรูปเนาะ
แต่นี้น้ำใสอ่ะ
น้ำใสเนาะ อ๋อ
ฮ่าฮ่า
น้ำใสเนาะเออ โอ
โอ้น้ำใสนะนี่เมื่อกี้ไปบูรกูลเมื่อกี้นี้คือบทใสนะ
้ น้ำไหลมาจากผาพุ เนาะปัจจุบันนี้บัดใส
อันนี้ เออใส
อืม เนาะ
นะอย่างไรอย่างนั้น เขาน่าจะขี่อ้อมมันมีหมู่บ้านนี้
มันมีหมู่บ้านของ
แล้วเขาอ้อมเขาคุณออกไปทางเก่า
อ๋ออ้อมไปทั้งหมดก็ได้สิ
แมน
อ๋อได้สาไปเหรอ ไป พาทุกคนขับรถเลาะหมู่บ้านแถวนี้ อาจจะอ้อมภูเขาไปเนาะ กลับไปทางอ่าหลวง ไปทางปูยาง
แล้วผู้อย่างอยู่ เน้นไปยังไงอึ๊บ
อึ๊บ ว้าวป้างามแต่ผาหน่อยเนาะ ทุ่งนาเขาเขาจะมันดำนาซ้ำเนาะแถวนี้เนาะ แถว <coughs> เมืองวังเวียงยังไม่ได้ดำนาสับคำม่วนจะดำแล้วแล
ยอ้โช
ว
มีแต่คนมง
คนมงหลายเนาะ อืม คนมงหลาย
บ่ต้องห่วงเรื่องน้ำเลยนี่
เขามีชลประทานอยู่แล้ว
คุณอ่ะ มีชลประทานเอ็ดคลองให้เลย
อืมชลประทานน้อยๆเนาะก็ปล่อยเข้านาแต่ละถง
เออดีๆเขาปล่อยเข้าหน้านี่
อืม
อันนี้ปล่อยเข้าหน้าอันนี้ต้นกล้านี่
อืม
ต้นกล้าของชาวบ้าน
แม่น
เออเขามีคลองเอ็ดเป็นคลองให้น้ำไหล
มีคลองทั้งสองฟากทางเลยทั้งสองฟากเลย
ทั้งสอง สองสองฝ้า
อืม
น่าจะมาแต่โอ้มาเครื่องเข่าคุณนะ
ดินเขาก็ดีแล้วเนาะ ดินเขาดีนะเขาปลูก
เออคุณนะ
ต้น มันพร้อมปลูกทั้งข้าวปลูกทั้งมันเออ
ผู้ยังได้เบิด อันนี้แม่นมันอยู่บ่
แม่นมันต้น
แม่นตี
แม่น
ต้นมันที่อย่างสิ
ต้นมันน่ะ
แม่น
ใบมันงามเลยแล้วนี่
แม่นบ่
แม่น
ต้นมันเลย
ต้นมันมันต้นเขาจะปลูกทั้ง
ต้นมันสับปะหลัง
มันต้น แม่นมันสับปะหลัง โอ้
สุดยอด
ห้าสิข้าไปทางคุณหมอ
เขาจะวนออม
อ๋อสิวนอ้อมไปเลย
กำลัง กำลังวนละบ้าน
อ่ะทุกคน
ครับ
เราจะพาทุกคนวนอ้อมภูเขาลูกนี้ เราอาจจะอยู่ไกลกับภูเขาลูกใหญ่กว่าเก่า เราจะขับวนไปเนาะ
บริวนเขาลูกใหญ่เลย
โอ้
โคตรเออน่ะ
โอ้คักแท้ โอ้
ชนเผ่า
อืม
ชาวบ้าน อ่า เขาตึกกากา
กำลัง กำลังขนกาเลยก็กาเขามัดพอดีแบบตะปุตะแปะพอดีงาม
น้ำ
บริมัดใหญ่เนาะ
ขยันขยัน
อืมดำนาแล้วมาแล้วนี่ สอนหน้าเขาเป็นขั้นใดเป็นชั้นเป็นชั้นไปนะ เอออย่าให้หน้าเขาไปแบบนี้เนี่ยดำหน้าเขาสีม่วนไปนี่
ละระดับ โหดกว่า
หลีใครเป็นเนี่ยเรื่องอะไร ดำหน้าม่วนเลยวันนี้มันเห็นวิวยามเข่าแบบมันสุกนี่งามงาม
บอก โอ้ยสุโก
สุดยอดเลยอู้
โอ้มีโง่มายืนซึมอยู่โอ้ยสุมันยืนเหงาอย่างอยู่นี่
หาบ้านบ่เห็น
เมียนอนแม่ <laughs> ยอด
<laughs> เสียงอะไร
โอ้โห
โอ้งามแล้ว
ธรรมชาติสร้างสรรค์ ความสวยงามที่ลงตัว โอ้
โอ้ มีขัวนะมะ
ยังงามอยู่เนาะ โหเหล็กโหเหล็กโหเหล็กโอ้รถแบบ
ป้า อู้คักแท้ ป้า
<laughs> โอ้
โคตรเท่เลยอะ รถกันเลย
รถคนไทยเนี่ย
อ๋อ คุณนะ
อ่า
นั่งแคมปิ้งค่ะกันเนาะ
แคมปิ้ง
เออ ตามสายน้ำเลย คักค่ะ
ได้ได้
ปะปะ
เป็นเมืองท่องเที่ยวครับเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม
สามารถ ที่จะมาให้รูปใดแถวเนี้ยแม่นได้เบิดเลย
แม่สามารถมาลิ่นมาเที่ยวได้เลย
ชาวบ้านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับ
ทุกคนน่าฮักเลยเนาะ ทุกคนน่าฮักเลยยิ้มแย้มแจ่มใสดี อาศัยอาศัยดีพร้อม
อาทิตย์หายไปแล้ว
แม่ ใครที่มาวังเวียงกะอยากมาขับรถลิ่นแบบเฮาก็ได้ทุกคนเนาะก็คือแบบขับรถเลาะอ้อมผาหน่วยหนึ่งเลยอ่ะ คุณนะตอนนี้ก็คือเฮาขับไกลผาหน่วยนี้เองเฮาว่าแล้วว่าเฮาจะพาทุกคนมาขับไกลๆผาหน่วยใหญ่เลย
ลาแล้วพระอาทิตย์อัสดงนะครับ เอาในเฮาเลี้ยวซ้ายว้ายตกเจอ
กันตื่น เอาแล้วเฮาก็มาปิดท้ายด้วยการมากินตำทุกคนเนาะก่อนที่เฮาจะเข้าตัวเมืองวังเวียงทุกคนเนาะ
เออ
ว้า เป็นยังไง
คนเก่าคนเดิม
โอ้อีหยังแปลกๆมันคือแปลกๆว่าเอากระปูกินกับ
นะ ปูกินกระปูมาแต่บ้าน
กินกับผัก
ห้วยห้อม
บ้าน ผาหอมอืมผาหอมภูหอม
อ๋อ
มานั่งกิน ตำก่อนเนาะ
ครับ
มาเบิ่งนักท่องเที่ยวเนาะ
อืมน่ารักฮะ ขาวฮะ
เจ้าหลงรักผู้ชาย
อืมอืม
เสียงรถเป็นยัง รถเป็นยัง
อ่าฮะ มันเท่
อืม
ใต้ใต้
<laughs> รถมันจะคายอย่างสักอย่างอยู่ในพื้นนะ
คือกันแนมหน้าเฮา
<laughs> เออก็เลยว่าเฮ้ยว่าอะไรวะน่าจะว่าไม่อย่างไม่อย่างเลยเช้าละซีซีดิเนาะ อืมคนนักศึกษาวะ ป้าป้า มากินตำเด้อ กะ
มุมนี้
เขาสั่งมาสองตำยังตำตอน
เป็นมุม มุมมุมที่ที่กลายมาคนจะแนมเห็น
เนาะ เขาก็นั่งมาถึกเขาก็นั่งถึกที่เนาะ คนกับมาเนียเบิ้งนึกว่าที่อิดว่าที่อิดเขานึกว่ามีคนมาสนสนใจที่เฮาสนังเนาะอืมที่ได้คะแนนเบื้องพวกขยายมากเขาก็เลยนี่ นึกว่ามีคนหลงรักอีซันอ่ะ ตลกไป
มันเป็นมุมที่คนต้องแนมเบิ่ง
มาทุกคน เนาะมันจะเป็นมุมเลย อืมมาทุกคนเดี๋ยวให้มาชิมตำให้เบิ่ง อืม สั่งเป็นตำข้าวเปียก ข้าวเปียก ข้าวเปียก อืม อืม นั่งนี่จังหน่อยจะได้เดี๋ยวเราก็เข้าในเมืองละ
อืม
อืม วันนี้ก็พา ไปหลายอย่างเลยเนาะไปหลายบ่อนเลยอ่ะเราก็ได้ แล้วก็เราก็พาทุกคนไปลิ่นกับเฮาพร้อมไปลิ่นพร้อมๆเฮาเลยเฮาก็บ่เคยไปเนาะ อืมเดี๋ยวไปบูรกูลบูรกูลกะอู้น้ำกะ ว่าแล้วฝนตกไหมเนาะน้ำมันก็เลยเป็นสีแบบนั้น คันไปยามแบบปีใหม่เนาะเดือนสามเดือนสี่นี่ แบบกระเจ้ากำลังลิ่นสงกรานต์นี่คือคืองามเลยน้ำนะอืม เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาไปยามแบบประมาณนั้นนะทุกคนเนาะยามแบบเดือนสี่เดือนสามเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดคลิปละเดี๋ยวพบกันในมื้อใหม่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือขอตัวกินตำก่อน อืม มอบ้าบ้าบดีไงนะ
อ่ะลุยลุย